แถวอุบลอ่ะเดี๋ยวนี้ไปเมืองอุบลเฮ็ดหลายเลยล่ะเดิน
ทางไหน จักแล้ว
ป่า ก็เฮ็ดเกิดทั้งพุ่นนี่เขาเอาเฮ็ดมาทั้งพุ่นล่ะเมืองอุบลดำๆนี่
เบิ่งพี่น้องเอ้ยฟ้า มืดตึ๊ดตือเลย
ทางโพนทอง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเออสิไปโพนทองอ่ะเบิ่งแน่
โพนทอง มุกดาหาร
เบิ่งแน่
คำชะอีทางซ้ายมือเขานี่
เบิ่งแน่ มืดตึ๊บ
ข้างหน้าเขาโพนทอง
ออกฟ้าแดงๆคือจังมันสิล่มเถอะบุ มืดตึ๊ดตือไฟเขียวแล้ว มันสิว่าหน้าฝนแล้วเนาะ เข้าสู่หน้าฝนแล้ว คันนี้มีบันไดอะไปขึ้นยังน้อนี่ ขึ้นโกโกโกกวา หาแย่ไข่มดแดง สิตกบ่นี่เนาะฝนนี่ เฮากำลังมุ่งหน้าไปหาฝนเด้นี่ บ่แม่นขับรถหนีฝนเด้ขับรถใส่ฝน
โพนทอง 20 กิโลบ่ไกลโพนทองอ่ะ
คักๆเด้นี่
อีกบ่ถึง20 กิโลนี่ ฝนตกข้างหน้าเขานี่
ลุกข้ามเฮาคักๆ
นั่น ซุ่มนั่นกระจกเปียกมาอยู่ ปัดน้ำฝนรวยๆอยู่
<laughs> พระเจ้าผ่านมา
บ่ไกล
คันเฮาไปฮอดมันอาจสิเซาตกก่อนก็ได้แต่ว่าคือจังปกเปกแล้วนี่ นั่นปกเปกแล้วลงเม็ดแล้ว ลงเม็ดแล้วลงเม็ดแล้วเริ่มตกแล้วฝนมาที่นี่เว้าทันได้โดนอยู่ ฟ้ามืดตึ๊ดเตือนน่ะเอาแล้ว คือเขาว่าล่ะฟ้ามืดก็คงบ่ดนตกจ้อย แม่นกล้วยข้างทาง มันให้หน้าเกี่ยวคือชิตมล่อมอ้อมอยู่
เปียกจังบ่ปัดมันเลย
ตอนนั้นหันมันแดดได้มันร้อนได้มันหาความเย็นของมัน อันนี้ก็พ่อลิ้นแซงแซกแซงแซกแล้ว ผ่านปีกไม้ ไปเรื่อยๆโอ้ย เหมือดว่าท่านนั้นลุงกินน้ำแล้วท่านนั้นฝนเศร้าตกแล้วเว้ย แดดออกข้างนี้
ที่ระเบิดแล้วเพื่อนจาก
<laughs> แม่นไปเอาขันเงินขันทองมาสั่นสิได้เก็บ โบราณโบราณ ลงกินน้ำ เอาวันนี้ว่ามีฝน จะดินแห้งกินอยู่ ฝนตกเป็นแห่งๆนี่ดิตอนนี้ เศร้าแล้ว แต่ก็ยังมืดอยู่สงสัยสิอยู่กันน่ะ สมมืดเลย เดี๋ยวมามืดๆนำมื้อนี้ ตกแต่เมื่อคืนพุ่นแล้วเบิ่ง ทางคนด้านข้าง เดินทางยามฝนก็ อากาศดีอยู่ดอกแต่ก็ ต้องระมัดระวัง ย้านถนนลื่นนะ อีกอันหนึ่งก็เหยียบน้ำสาดใส่รถเขา เขาเหลียกตาใส่ บ่ได้เหลียกตาใส่ซื่อเด้ถ้าลางท่านอาจสิปล่อยนำคนก็ได้
ว่าสั่งแล้วบ่ได้ยินเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดร้อยเอ็ด
แบ่งเขตกันสะพานนี่บ่
แบ่งเขตกันนี่ อันนี้ละ รถใส่แม่น้ำเป็นตัวแบ่งเขตส่วนมาก เพราะว่าสิเป็นจังหวัด เริ่มแต่ประเทศมา ประเทศไทยกับลาวก็ แม่น้ำโขง ประเทศพม่าก็แม่น้ำสาละวิน
ทางพี่พ้อฝนนี่เลยเด้อบัดนี้
อำเภอก็ แม่น้ำจังหวัดกับแม่น้ำมันก็แบ่งเขตกัน
นี่เริ่มสิแม่นฝนอีกแล้ว ปล่อยๆอยู่ น่ะ สิฟ้า
แม้ทั้งตำบล ยังแม่น้ำ
หนาตึ๊บหนาตึ๊บ
กั้นเลย
ฝั่งทางซ้ายมือเนี่ยเนาะสิฟ้าสิหลายกว่าทาง ฝั่งขวามือขวามือแดดออก
มาตกกันละเดี๋ยวเบิ่งจางครับ
ซ้ายมือนี่ ก่อนสิฟ้าฝน ข้างหน้าก็ตกอยู่ทางตกอยู่ระยะที่ไกลแล้วเบิ่งมันข้างทางพู้นน่ะมันตกน่ะ บรรยากาศดี น่ะ น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าเพิ่นอยู่ สองข้างทางเลยนะ สิไปตกข้างหน้านั่นล่ะ ฉีดยาฆ่าอ้อยโอ้ยฉีดยาฆ่าหญ้า ฉีดยาฆ่าหญ้าในป่าอ้อย
อย่างตกแล้วเหรอมา
แถวนี้ล่ะนี่ล่ะมันกำลังสิตกอยู่นั่นน่ะข้างหน้าเรามันฟ้าแบบจั่งซี้ล่ะ การทำแล้ว
4 กม.โพนทอง
เริ่มเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันแล้ว ตกเซาแล้วตอนนี้มันนี่ดินถนนซุ่มๆแล้วเปียกๆแล้ว เซาแล้วแต่ข้างหน้าน่ะว่ามันเม็ดฝนอยู่เดะ เป็นฟ้ามัวๆอยู่น่ะ แต่บ่รู้ว่าซั่วเราไปฮอดร้านสิเซาบ่ ว่างหั้นเดี๋ยวมามืดๆตกไปแล้ว
ตรงนี้มันยับไปพุ่นแล้วเขาแล่นน้ำมันเขาแล่นน้ำฝนเนี่ย
เออนั่นล่ะ เออเราแล่นนำบ่ทันดอก ยับไปเรื่อยๆ แล่นใส่ฝน น่ะ
มีน้ำนอนย้อนเนี่ยระวังหันตก
เออน้ำเต็มข้างทางอยู่
ย้อน
ไกลมากเลย
ทางโค้งย้อนเลย
พู้นน่ะถนนน่ะเปียกฝนตกยับไปเรื่อยๆ โอ้ยนำมันบ่ทันดอกพี่น้อง นำฝนบ่ทันดอกมันแล่นก่อนเนาะ แค่นี้ก่อนจ้ะนำมันบ่ทันดอก